วางเบ็ดน้ำท่วมครับเนี่ยน้ำท่วม น้ำท่วม เบ็ดน้ำท่วม วางเบ็ดกลางคืนครับวันนี้นี่ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนี่
เก็บโทรศัพท์ก่อน
ฝนลงเม็ดแล้วเดี๋ยว เอาโทรศัพท์ไปเก็บก่อนนะครับ ไม่ได้ครับ ฝน มันน่าจะไลฟ์สดไปเลยนะ
ไม่มีใครดูอ่ะพี่ดึกอะ
ไฟก่อน
<laughs> ดึกแล้ว
มีมันต้องมีเนี่ย มีแล้วเนี่ย
เมาหมดแล้วเนี่ยเสา
ไม่หลับไม่นอนกันเลยมั้ย
ตอนนี้เราอยู่ ใน
ตอนนี้เราอยู่ที่หนาวสุด
ไลฟ์อะไลฟ์สด
ยัง
เหนือสุด
โอ้ยหนาวมากต้องก่อไฟผิง
เที่ยงคืน
หนาวมาก
ร่วมสมหนึ่ง
หนาวมากตอนนี้
ถามแค่เนี้ยตอนนี้เหลือแค่เนี้ย อากาศ
เราหนาวมากนะครับอยู่ตอนนี้เราหนาวมากหนาวมากอยู่ที่
นครปฐมหนาว
ครับ หนาวมากเลยครับเนี่ย
ที่มันจะหนาว
จังหวัดไหนหนาวเท่า
อากาศเย็นกัน
นี่ครับ
นครปฐมมั้ง
ตอนนี้เวลาก็ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ป๋าหนา
พอได้อุ่น
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
เออใช่ เขาก็จะสงสัยโอ้
เดี๋ยว
จังหวัดนครปฐมหนาวขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวดูทีละคนนี้นี่คนหนึ่ง
ไม่ไหวเลยอากาศเย็น
นี่คนหนึ่ง
เออ
นะ
นี่คนหนึ่งนี่คนหนึ่ง นู่นป๋าใหญ่ป๋าใหญ่นู่นป๋าใหญ่
หนาวจัด
โอ้โห เชื่อ
หนาวหนาวหนาว
อากาศเย็นขนาดนั้น
ต้มมาม่าน้ำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาบอก
เอาใส่ได้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาบอก
ไม่ลุก
ใครว่ามาก่อไฟ
ยางมีนะ
เจ้าบ้านแตกตื่น
เดี๋ยวเขาไปแจ้งพี่มินเนี่ย ไม่รู้ใครดูโน่นน่ะเขาไม่ป่าไฟเขาก่อไฟเขาเผาหน่อไม้อยู่โน่นน่ะบอก
คงไม่ใช่มวยหรอกถ้าเผาปอกไฟขนาดนี้
หนาวจัด
ไป ทีมงานนี้ ไม่ต้องหลับต้องนอน
ยันวาง
สายว่าง
หนาว วันนี้หนาวมาก ต้องก่อไฟผิง ฝนปล่อยๆหนาวมาก ต้องก่อไฟผิง เราต้องก่อไฟผิงเวลาตี 2
ที่สองเลย
ฮะฮะ
ที่สองเลย
อะไร
มาดูเบ็ดคันนี้นี่ทำไมมันจมขนาดนี้
เดี๋ยว
เอาแล้ว
อ้าว เอา
มา
นะนะ
โอ้มันจมมิดเลยอ่ะ
เดี๋ยว เออ
เมื่อกี้มันไม่จมน่ะ
ดู ดูครับดู
เชื่อหรอก
พี่ชัย
เออ มิดเลย
มิดเลย
มิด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 
เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ใส่มิดนะ
มิดอิงตึงเลย
พี่ไม่ได้ใส่มิดนะเห็นไหม หน่วยกู้กล้าตายทำไมไม่มา
เอาหน่วยกู้ภัยเอาดิ
หน่วยกู้ภัยเนี่ยมันจมมิดเลยนะ
เออ
เชือกลอยแล้ว
นี่ไม่ใช่เชือก ใช่เชือกที่ไหน
เฮ้ยได้ตึงอยู่นะ
ฮะ
ไม่ตึง
ได้ตึงอยู่นะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เลย โอ้
เฮ้ยดึงก็ดึง
อะไรมันจะกินตรงหัวบันไดบ้านนี่เฮ้ยมันดึงสู้ทัดเอ้า
ดึงเข้าไปนู่นเลย
มันดึงสู้
ถูกไหม
สู้สู้สู้
สู้มือสู้มือ
อะไร
มันดึงสู้มือเมื่อกี้นี่
อะไร
เนี่ย
มันคืออะไร
เออดึงสู้มือ เฮ้ย
มากินหัวบันไดบ้านเนี่ย
เอา
เอา เดี๋ยวแวกแวก แวก
โอ้ยมันดึง
เฮ้ย
ดึงลงขนาดนี้
รุดเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย
หาเขียนตัวนี้ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาตรงนี้
เขียนตกใจ
ป๋ามันกินหัวบันไดบ้านเฮ้ยพี่ใส่ถ่ายคลิปยัง
ดึงเหรอ
เออ
ดึง ดึงดึงดึง
โอ้โหเอา
ถ่ายคลิปก่อน
แบกจริงนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย จริงอ่ะ
โอ้ย
จริง
นี่นะมันดึงสู้มือเลยนะ
เฮ้ย ไหน
ดึงสู้มือ
ดึงไหม
ดึง
ไหน
หยอกอีกแกหยอกอีกแก
โอ้ยไม่หยอกเลยนี่ของแท้เลยนี่นั่น
ไหนดูก่อน
มันดึงสู้มือ มันดึงสู้มือ
ใจเย็น
เชื่อสินะ เชื่อไอ้หวังสิ
ไม่หวัง
อะไรอยู่ขาวะ
เชื่อไอ้หวังไม่มีไอ้นั่น มันดึงสู้มันดึงสู้
เดี๋ยว ดึงสู้มือ
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดเดี๋ยว
ใจเย็นเย็น ใจเย็น
ดูดังกึดดู
มันขึ้นมันขึ้น
อะไรดังกึด เอา
ดังกึดดู
ดังกึดดังกึด
มันขึ้นมันขึ้นเดี๋ยว เอาตัวเท่าแขนเป็นไง
เดี๋ยว
เอา
ขึ้นละ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ดึงสู้มืออยู่
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ถ่ายคลิปยัง
ตัวจะหลุดดิ
นู่นนู่น อะไร
โอ้ดักกึดเลยอ่ะ
เอา
ดักกึดดักกึด
เบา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 
ตอนนี้ทีมงานเรา
เบาดักไปถึงบ้าน
เอาเดี๋ยวมา
ดักกึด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 
เอาเร็วเร็ว
งึดงึดงึด
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยว ต้องล้วงก่อนไหม บ้าจะล้วงหรือถ้าเกิดว่าตัวลายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยู่ในน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเอาลงใกล้ๆอีกทีเดี๋ยว
คือดัง
เอา นี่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 ตึงเส้นตึงนี่ นี่
ระวังโทรศัพท์นะ
นี่ นี่เส้นตึงเส้นตึง
เมื่อกี้ไปสู้มือเหรอพี่
สู้ดิ
เออมันกึดอยู่นะมันกึดอยู่นะ
เส้นตึง
นี่มันหลอกกูบอกว่า
สู้มือไม่ได้หลอก
เฮ้ยกึดอยู่
อะไรกึด ไปช่อนเหรอ
ไม่หลอกไม่ได้หลอกไม่ใช่ช่อน
เนี่ย ไปเตรียมหาใบยี่หร่ามา ใบยี่หร่า
จะเพิ่งพูดที่
ตัวใหญ่ไหมแค่นั้นแหละ
อย่าเพิ่งหาของดิ
ใจเย็นนี่
มันอยู่โน่นอยู่ว่ะ
เดี๋ยวมันกลัวไปที่ไรเดี๋ยวมัน
หาอยู่ทำไมอยู่โน่นขา
เฮ้ย
แล้วทำไมไปไกลจัง
พี่ชัย
ชืดอะไรวะ กูล้อเล่นน่ะ
ลงมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมันจะรุด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ลงดึงสู้มือด้วย
ไม่มั่นใจเอาถุงมือไหม
นี่ระดับนี้แล้วไม่ต้องถุงแล้ว
มา
เมื่ออยู่ตีนที่ไทยนี่มานี่
กึด กึด มันดิ้นมาถึงนี่เหรอเฮ้ย
นี่
มันยาวขนาดนั้นเลยเหรอพี่
มันใช่หรือ
อะไรจะขนาดนั้น
หายจริง
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
หมุนทะลุอ่ะ
เดี๋ยว
พูดเป็นเล่นไป
เอา เอา เอา
โอ้โหซะนะ
ไหนอ่ะไหน
นี่ไง
อะไรอะไร อะไรนี่ไหน
เรียกไหม
นั่นอะไรอ่ะ
เบ็ดมันไม่ได้มีแต่พวกเบ็ดใหญ่
นั่นอะไรเนี่ยสี เหลืองเหลืองอะไร
เดี๋ยวเห็นเล็บอยู่เมื่อกี้นะ
สีเหลืองๆ
ไม่รู้อ่ะ
ก็ปลาไหลสีเหลืองๆอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมพวกพี่กล้ากลัวกันยังไงวะไม่เข้าใจเลยคือไงมันห่างเหินเหรอ
ตกลง มันป่าหรือมันอะไรเนี่ยดึงกันเนี่ย
ปลา
ดึงกันเนี่ย
ห่างเหิน
ถ้าเป็นในตัวที่ไม่อยู่ในน้ำหรอก
บอกแล้วให้ล้วง
อุ๊ย
เอ้ยเอ้ย
กัดมือ
เออ
อะไรกัด
ฮะ
มด
เอา
มดดำไง
ตกใจ
มันจะมีมดตะนอยอยู่
มดตะนอย
โอ้เฮ้ตกใจว่าอะไรกัด
ไม่กัด
ไอ้เราก็ภาวะพะวง
มันกึดอยู่นะ
ตอนนี้เวลา 2:00 ครับตอนนี้ เราก็
หูตัวใหญ่ว่ะ
เนี่ย
ใหญ่
เห็นเลย
จับยัง
กลับแล้ว
จับแล้ว
เขา
ล็อกแล้ว
ไม่ว่างกันกลางคืนมากัน
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
นี่ครับ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ตุครับ
ล็อกแล้ว
ดูดิมาอยู่กันกลางคืน
โอ้โหโอ้ตัวใหญ่ว่ะ
นี่ ไม่ใช่งูแล้วครับไม่ใช่งูแล้วปลาครับ
กึดกึด
มันเริ่มเลย มันเริ่มเลยมันเริ่มเลย
ไม่ใช่งู
เป็นไงเป็นไง
แล้วจะ
นี่ครับ
ไม่บอกว่ามันสู้มือ
ออกไงอ่ะนี่จะออกไงคันนี้
นี่ ครับ
อุ้ยตัวใหญ่มันมาอยู่นี่วะ
ล็อกไว้แล้วนี่ครับนี่คันอยู่นั่นคันเบ็ดอยู่นั่นครับ
ตัวใหญ่มันมาอยู่นี่ฮะ
นี่
โอ้ย
ตัวใหญ่มาอยู่นี่ว่ะ
ทีมงานแล้ว
ยาวว่ะ
กี่คนนะ ทีมงานแล้วกี่สายรุ่นกี่คนนะ
เอามีดมาตัด
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
สายเบ็ด
บอกแล้วมันกึดอยู่ตรงนี้
อุ้ยตัวมันเริ่มเลยว่ะ
กึด โอ้โห
โอ้มึงจะดึงขนาด
โอ้มันขึ้นบนนี้เหรอ
กูก็ล็อกอยู่ตรงนี้
เอออู้ตัวใหญ่มันอยู่นี่ว่ะ
อ๋อถ้านะพัน
โอ้
โอ้โหแม่ มันดึงหญ้าจะกระจายเลยอ่ะ ปลาไหลตัวเดียวดึง5 คนน่ะ
อะไรนี่
เราดังไว้เราไปถึงนู่น
ตายยังไง
ยัง
เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
โอ้โหมันดึง มันดึงปลากระจายเลยอ่ะ
ออกให้มันรู้ไปสิ
ดู นี่ครับ นี่มาแล้ว
ออกให้มันรู้ไปดินี่
นี่
เอาแล้วโอ้โหโอ้โหพ่อแม่มันพ่อแม่มัน
นี่
มันมาอยู่นี่
นี่
นี่พ่อแม่มัน
ได้ไงวะ
นี่ครับมันติดเบ็ด
ผมไม่เกินเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เหลือยังไงก็ไม่หลุด
พ่อแม่มัน
แม่ที่กึดเนี่ยมันทะลุนี่แล้ว
เออ
ทะลุนี่แล้ว
ว่ามันดึงกึดกึดอยู่นะบอก
เออ
ป๋ามันกินอยู่หน้าบันได <laughs> บันไดบ้านเราเนี่ย
มันกึดแล้วตรงนี้
มันดังกึดกึดกึด
โอ้โห
ว่ะอยู่นี่แล้ววะ
นี่
โอ้โหไหน
นี่มาแล้วตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ยเบ็ด
หันเป็ดฉี่เลยเหรอ
อุ้ย
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย ยาวด้วย
ดี
มันกินเราตรงเราพักแรมครับนี่
โอ้โห
นี่ครับ
พอดี
มันกินตรงเราพักแรมพอดีครับนี่ นี่ครับหนาวด้วยวันนี้ทั้งหนาวทั้ง
โอ้มันดึงแบบกึดกึดกึดอยู่ตรงขางูเปล่าวะ
เออ
คืนเปล่าวะถอด
คืนไม่เหลือดูทะลุ
คืนอ่ะ โอ้ทะลุ ถังไว้ละทีนี้ โอ้และ
โอเค มาละหนึ่ง
ใหญ่อะไม่มีทางหลุดไปเบ็ดใหญ่
ครับ ประวัติศาสตร์จารึกครับนี่
เดี๋ยวดูก่อนปลาอะไร
นะครับปลาดุกน่าจะปลาดุกเลยนู่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะหูเห็นหนวดนั่น ปลาดุกมันหลุดจากบ่อนี่เลย ปลาดุก
โอ้ ประวัติศาสตร์
นี่ไม่เคยตั้งแต่หามาไม่เคยได้ปลาดุกครับนี่ครั้งแรก
นี่ครับ โอ้ 3 ปีเดี๋ยวก่อน
หามาหลายปีไม่เคยมีปลาดุกตรงนี้
เอาแล้วเบ็ดมันอยู่ไหนอ่ะ
มันกลืนไป
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เนี่ยนั่นน่ะ กลืนลงไปเลย
ประวัติศาสตร์
โอ้
โอ้
นั่น
ใช่ โอ้ประวัติศาสตร์เลย
โอ้
นี่มาดูปลาดุก
นี่ เพิ่งเจอ
เชื่อเลย โอ้โห
ว่ามันดึงไป
ตัวใหญ่อะ
เมื่อกี้ไปช่อนตัวใหญ่
เดี๋ยว
มีดไหมมีดมีฮะ
คืนไหม
ยืน
นี่ครับ
ปลาดุกครับตั้งแต่หามา
โอ้ประวัติศาสตร์เลย
ป่านี้
วางเบ็ดวางเบ็ด เดี๋ยว ขอใส่ด้วยก่อนเพื่อคว
เพื่อความชัวร์
ามจะอด <laughs> เดี๋ยวจะอด
โอ้ถ้าป่าเนี่ยเทียบเนี่ย
มีปลาดุกว่ะ
ถ้าไปป่าเนี่ยเทียบเนี่ย
เนอะ
ปลาดุกร้องเลย ปลาดุก
เชื่อเลย
เช้าครับเนี่ยยาม เรามายางเบ็ดกันครับ มัน นี่นแหละขวดนั้นทิ่มนั่นน่ะลักษณะมันจะทิ่มนั่น
ขนาดหัวทิ่มอ่ะ
มันทิ่มอย่างเงี้ย ทิ่มน้อยๆอย่างเงี้ย นี่ถ้าเราวางเข้าไปในนั่นโอ้โห โอ้ไม่ใช่ขวดนั้นโดนแล้วเหรอนั่นน่ะ ตรงปลาตีน้ำอ่ะ
ผัดใบยี่หร่าแล้ววะ
นี่ครับอีกขวดหนึ่งอยู่นี่ครับนี่
ไหน
เฮ้ย
ในขวดไหน
โอ้ดูปลาไปนู่นน่ะ
มันอยู่แถว
นี่ ตัวนี้น่าจะดึงเข้ารูนะครับนี่ อันนี้น่าจะดึงเข้ารูครับ
มันแน่นเปี้ย
นู่นหลังต่อครับ
อยากได้เล็กวิ่งเลยวันนี้
นี่ครับโอ้โหหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับ
เยอะอยู่บนหัว
นี่หลังต่อครับ เดี๋ยวเรารีบยามเดี๋ยวเราก็รีบออกครับหลังต่อไม่ไหว
อาจจะได้เล็กวิ่งตัวเดียวอ่ะ
โอ้โหมันดึงเข้ารูก็จะไม่ได้นะครับตัวนี้หลุด ตัวนี้ไม่ประสบความสำเร็จ หลุด โอ้มาแล้วโอ้ โอ้โอ้โห
โอ้ยเห็นตามตาเลยล็อกแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ล็อกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ล็อกก่อนแล้ว ความปลอดภัย
เอาเพื่อความปลอดภัยเอาอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โห
โดนสายล็อกเข้าไปเสร็จแล้ว
สายล็อกเข้าไปอยู่เลย
ล็อกก่อนแล้ว
อยู่ติ้งเลย
อุ้ย ตรงนี้เอง อุ้ย
เยี่ยมเดี๋ยว
ไปยัง
เมื่อกี้ได้ถ่ายบอกว่า นี่
นี่
นี่โอ้เยี่ยม
นี่
เยี่ยม เยี่ยม นี่ครับอย่างนี้คือว่าหัวทิ่มครับนี่
ได้ลุ้นได้ลุ้น
ได้ลุ้นพอมีโอกาส พอมีโอกาสครับนี่
90%
พอมีโอกาส พอมีโอกาส ไม่ดึงรวมหลวมวะ เปล่า ไม่ดึงรวมหลวมอ่ะ
สายมันอยู่นี่
ไม่รวมหลวม หลุดละมั้ง
นั่นแหละมันดึงมันนี่เลยอ่ะ
เลย หลุดแล้วแหละ
เนอะ
โอ้ คงเดี๋ยวนี้คงแห้ว
นู่นเลยอ่ะมันดึงไกลเหมือนกันนะนี่ โอ้ยแห้วเลย
หลุด
ใช่
ฮะ
โอ้ยไม่แห้วปลาหมอ
อ๋อ
ปลาหมอ
ปลาหมอครับแหมนึกว่าจะหลุด
ไม่ได้แห้วแต่เป็นปลาหมอ
ไม่ได้แห้วโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช้ได้
โอ้ แต่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ปลาไหลครับแต่เป็นปลาหมอ
ปลาหมอตัวใหญ่อ่ะ
เนี่ยถ้าเราลองผ่าเนี่ยนะโอ้โห ปลาหมอ
กลืนมาวะ
ตัวใหญ่
บอกกลืนไม่เป็นไร
หมอใหญ่
หมอยักษ์ อุตส่าห์ลุ้นหน่อยสีเหลืองๆหน่อยนะลุ้น ไม่ได้เที่ยวนะ
เดี๋ยวหมอนี่ครับหมอ
ใหญ่นะปลาหมอตัวใหญ่นะครับนี่
โอเค
ดูดิตัวใหญ่
ใช้ได้ครับตัวกำลังดีครับกำลังตัวกำลังสวย
ย่างขายตัว 20 บาทด้วย
กำลังสวย กำลังสวยครับใส่เข้าไป
ใหญ่ เก็บก่อน
ดู เราไปดูข้างหน้าเลยเดี๋ยวข้างหลังไปมาดู อีกแล้ว ก็หมออีกแล้ว ถึงบอกแล้วถ้าแหวกกลางเนี่ย ตายแล้วเหรอ โอ้โห
ยังใหญ่เลย
เรียบร้อยครับ
หมอเลหมอเล
หมอ
อุ้ย
โอเคเอา
หมอทิ่มไป
เห็ดโคนครับ นี่คือเป็นเห็ดโคนครับเนี่ย นะครับ ครับ เห็ดโคนครับเห็ดโคน ผมไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับแต่ผมเก็บไปก่อน เดี๋ยวให้ผู้รู้ดูอีกที ถ้าเป็น เห็ดทานได้เราก็จะเก็บไว้นะครับ โอเคนะครับเนี่ย เป็นเห็ดทานได้เราก็จะเก็บเอาไว้ ครับ นะครับ เห็ดทานได้เราก็จะเก็บเอาไว้
ใช่มันขึ้นหัวล้าน
<laughs>